มีรถอะไรให้ดูมั่งไหมน่าอ้าวน้องมาพอดี
คุณกิตสนใจรถคันนี้เหรอคะ
เอาเหรอ น้องชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อปีใหม่ค่ะ
อ่ะจริงเหรอ ได้ข่าวว่าเป็น top sales ของลาดกระบังด้วย cars twenty-four ลาดกระบังอ่าแล้วทำไมเจ้าคันนี้ถึงขายดีล่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อ ก็คือรถคันนี้นะคะ เป็นยาริสห้าประตูค่ะ ก็คือจะเป็นรุ่นนะคะที่ top top เลยที่ขายดีของ Car ยี่สิบสี่ เป็นรถ ห้า ประตู ซึ่งวัยรุ่นนะคะจะถูกใจ และผ่อนราคาเริ่มต้นแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
นี้ผ่อนถูกแบบนี้ก็แปลว่า ดาวน์ก็น่าจะต้องเยอะใช่ไหมครับ น้องปีใหม่
เราสามารถทำฟรีดาวน์ได้ค่ะ คุณลูกค้านะคะที่จะซื้อรถคันนี้ มีเงินเดือนเพียงเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีดาวน์ได้เลย
อ๋อ แล้วเขาเนี่ยผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยประมาณกี่งวดครับเนี่ย
อันนี้ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ
ลิตร หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ้าโฉมเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้าง
ข้อดีนะคะ รถจะเป็นอีโคคาร์ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ ปีใหม่เคยลองขับนะคะ ทดสอบก็คือสามารถขับไปถึง ยี่สิบ โลลิตรเลย แต่คราวนี้ค่ะ การประหยัดน้ำมันจะอยู่ที่ การขับขี่ของคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าเป็นคนเหยียบหนักเหยียบเบาแค่ไหนค่ะ และตัวนี้นะคะ จุของข้างหลังได้เยอะค่ะ เช่นคุณลูกค้ามีครอบครัวหรือว่ามีน้องหมาอยากจะพับเบาะนะคะ ด้านด้านหลังอะค่ะวางของได้เลย
อืมจริงๆ ในส่วนของ Kitsguy ก็อยากเสริมนะครับ ก็คือจริง ๆ รถคันนี้อัตราเร่งก็ใช้ได้พอประมาณ แต่ว่ามันจะเน้นหนักในเรื่องของความประหยัดนิดนึง
ใช่ ใช่
แล้วก็รถคันนี้ก็จะมีถุงลมเจ็ดใบให้ทุกรุ่น เพราะว่ามันเป็นรุ่นปรับโฉมแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียบางอย่างก็คือออปชันที่ยังไม่ได้ครบครันมากตามตามยุคในตามสมัยตอนที่มันเปิดตัวอะไรเนี่ย
แล้วก็ขับระยะทางไกลเนี่ยสบายๆเลยค่ะ ก็คือประหยัดน้ำมันมากๆ เน้นในเรื่องของประหยัดน้ำมัน แล้วก็ใช้การใช้งานได้ครอบคลุมอะค่ะ รถครอบครัว